สวัสดีค่ะ มาดูว่าเห็ดโตไหม โอ้ยังไม่โตเท่าไหร่ ยังไม่โตเท่าไหร่แต่ก็จะเก็บแล้วค่ะ อันนี้ใช่ไหม ลองดูสิ คิดว่าใช่แต่ยังมองไม่เห็นดอกเห็ด ที่เอาใบไม้กลบไว้ เพื่อให้เป็นเชื้อ เห็นไหมคะยังไม่โตเพราะอากาศไม่ หนาไม่อุ่นพอกลบไว้อีกค่ะ ไม่โตเลยค่ะ ถ้าโต2 วันก็จะโตแล้วเมื่อวานนี้อุณหภูมิก็สูงไม่โต อันนี้ก็ไม่โตค่ะ แต่ว่าต้องเก็บแล้ว ต้องเก็บแล้วค่ะ อันนี้ก่อน เกือบลืมพามาดูตรงนี้เห็นไหมคะไม่โตขึ้นเลย เนี่ย ไม่โต แต่ก็กำลังอร่อย ตรงนี้อีกดอกนึง นี่ค่ะ ดอกคนละดอกกับ ที่เอาใบไม้กลบไว้นะ ตามไม่อีกนะ เนี่ยค่ะที่เอาใบไม้กลบไว้อยู่ตรงนี้ ไม่เก็บ เอาไว้ให้เป็นเชื้อ นี่ ดู ขาก็เริ่มเลย ลูกขาเห็ด ขาก็เริ่มเลย นะคะ เนี่ย มีอีกไหมนะ วันนี้ยังไม่เจอที่ เป็นกลุ่มเกิดใหม่ยังไม่เห็นเลยค่ะ นี่เป็นบะหมี่เกาหลีรสซีฟู้ด ต้มใส่เห็ดถั่วฝรั่งนั่นแหละค่ะ แล้วก็สีเขียวๆนั้นเป็นใบกระเทียมป่า ไข่ไก่2 ฟอง บีบน้ำมะนาว1 ลูก กิมจิหายไปไหนก็ไม่รู้ กิมจิหายไปไหนไม่รู้ พอใส่กิมจิลงไปแล้วรสชาติจะคล้ายๆ ซุปกิมจิค่ะ เติมน้ำตาลนิดนึงใส่เครื่องปรุงที่มากับซอง แค่ครึ่งซอง หากิมจิไม่เจอ นี่ ใส่ไปเยอะนะคะ ไม่ใช่แค่นี้ แต่หายไปไหนหมดไม่รู้ นี่ค่ะ หายไปไหนก็ไม่รู้ ชอบรสเปรี้ยวๆหวานๆ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ